เขาเรียกว่า
ตอนนี้อยู่ที่
เป็นบุญสูงเป็นบุญส่งเห็นไหมครับพี่น้อง
วัดป่าเจริญราษฎร์นะคะงานปิดทองฝังลูกนิมิต
ใกล้จะถึงช่อฟ้า
พระอุโบสถนะคะ
ขึ้นไปทุกขณะแล้วนะครับ ใกล้จะถึงช่อฟ้าขึ้นไปทุกขณะแล้ว
นี่ปลานะคะ
นะครับเรามาทีหลังเราก็ยังได้ต่อ เราก็ยังได้ก่อบุญกับเขานะครับบางคนมาแล้วพลาดโอกาสไม่ได้ต่อไม่ได้ก่อกับเขา
นี่ก็ป
ก็เสียดายนะครับเสียค่ารถหมดค่าน้ำมัน
ลูกมีดกันนะคะ
เดินทางมาป่าจะถึงวัดป่าเจริญราษฎร์ โดยเฉพาะคณะกรรมการนั้นนะครับท่านรอเวลานี้มา 16 ปี นะครับ 16 ปีพูดกันง่ายๆว่า 16 ปีแห่งความหลัง
มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ
ที่ได้เอาสตังค์สร้างโบสถ์หลังนี้มากว่าจะ หลอมโบสถ์ก็เหมือนกับเราเอาสีไปทาเสารั้วบ้านเรา บ้านเราก็จะสวยงดงามมีรั้วรอบขอบชิดที่จึงบอกว่าอานิสงส์การสร้างโบสถ์นั้นมากกว่าปิดทอง เวลาเราบวชลูกบวชหลานพระอุปัชฌายะเขาจะนั่งในโบสถ์จะเขาจะนั่งในโบสถ์เขาไม่ได้นั่งที่หลุมลูกนิมิต เขาไม่ได้นั่งที่หลุมลูกนิมิตที่น้องตองสนิทคิดดู อย่ารีบ
ที่หนึ่งลูกเอกนะคะ
ประโยชน์ นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ท่านศึกษาที่เป็น
แล้วก็ไปลูกที่สองกันค่ะ
ทั้งหลาย ที่เราได้มีโอกาสได้เดินทางมานะครับอย่างวัดป่าเจริญราษฎร์นั้นนะครับก็จะมี สิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เราเคารพนับถือบางครั้งบางทีเราไม่ ทำบุญถวายทานในวันตักบาตรเทโวโรหณะ วันนั้นเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก หมายถึงว่าโลกทั้งสามนั้นจะมองเห็นกันหมด
มาลูกที่สามกันค่ะ
เทวดาก็มองเห็นมนุษย์ เทวดาก็มองเห็นสัตว์นรก มนุษย์ก็มองเห็นเทวดา มนุษย์ก็มองเห็นสัตว์นรก สัตว์นรกก็มองเห็นมนุษย์สัตว์นรกก็มองเห็นเทวดา เขาเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลก มีปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกเขาเรียกว่าเปิดโลกเปิดบุญเปิดกุศลเปิดให้ท่านทั้งหลายได้ สั่งสมอบรมคุณงามความดีนะครับเพื่อได้อบรมสั่งสมคุณงามความดีมีองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น
เดินตามโพรงไปเลยค่ะ
นั่นแหละจึงจะถือว่าเป็น จุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์ที่ศาสนา นะครับการลงมานะครับจากลัทธิศาสนาพราหมณ์นะครับก็ นะครับก็จะมีองค์พระนารายณ์นะครับองค์พระไม้หลังจะมีค่าเขาเรียกว่าไม้สัก ไม้สักนั้นเขาบอกว่าเป็นศักดิ์เป็นสีเป็นบารมีของผู้มีคุณ นะครับ แต่ ท่านทั้งหลายที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับอยู่ในที่นี้เพราะว่า ถ้าสร้างโบสถ์นี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับก็จะเป็นสระน้ำพระธรรมดาเรียกว่าพระพุทธรูป พระพุทธรูปนั้นนะครับเป็นเพียงโลหะเจดีย์ เพียงพระเจดีย์ที่เราได้สร้างเพื่อจะอุทิศบูชาองค์พระพุทธรูป นะครับด้วยพระประธาน นะครับซึ่งเป็นพระ ที่แกะสลักจากหินสีขาว ที่เขาเรียกว่าหินสีน้ำนม นะครับน้ำหนักประมาณ30 ตัน นะครับพี่น้องก็คือชมความงดงาม นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีที่องค์พระพุทธรูปนั้นนะครับก็จะมีพุทธลักษณะ ใครได้ไปทำจิตภาวนาตรงด้านหน้าองค์พระปฏิมาก็ถือว่า เป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง เพียงช้างกระดูกหู เพียงงูแลบลิ้น เพียงไข่กระปูปีกนั้น อานิสงส์ดีมหาศาลกับการทำทานในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุข หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว 49 วันแรกคือ7 สัปดาห์ พระองค์ เขาบอกว่าคนในยุคศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนั้น ผู้หญิงผู้ชาย หน้าตาคล้ายๆกัน บางครั้งบางทีสามีภรรยาเดินทางออกนอกบ้านกลับมาอาจจะดัดจริตได้ นะครับทุกคนนั้นเป็นเปี่ยมไปด้วยเมตตา และก็จะมีต้นกระประพฤกษ์ปรากฏขึ้นใครต้องการปรารถนาสิ่งใดก็ ไปสักณสถานที่นั้นจะประกอบไปด้วยเมตตาไม่มีการฆ่าฟันกัน แต่ในยุคของพระสมณโคดมนี้เขาเรียกว่าเป็นกลียุค นะครับเป็นกลียุค พระพุทธเจ้านั้นต้องผจญมารหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับบางครั้งบางทีแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมทั้งกับของที่เป็นบริวาร
หลังจากที่พระองค์ได้เสวยวิมุตติสุขครบ
ทั้งหลายเหล่านี้
49 วันแล้ว
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระองค์ก็
ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น
กับดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำมาแล้วเมื่อได้ต้องแสงแดด นะครับจากพระอาทิตย์ก็พร้อมที่จะเบ่งบาน บุคคลประเภทที่สองกำลังจุ่มน้ำอยู่จะบานขึ้นในวันต่อมา ดอกต่อไปก็เช่นเดียวกันกำลังจะโผล่พ้นน้ำแต่มันมีดอกบัวอีกดอกหนึ่งนะครับ จะ ร่วมเลยครับคุณพ่อเดินไปสุดถนนนู่นเลย ก็เดินไปตรงไปเรื่อยๆสุดถนนแล้วจะอยู่นั่นแหละตรงลานจอดรถนั่นแหละพากันไปตรงด้านนู้นเลยจ้าครับสาธุครับ นี่แหละครับท่านน้องพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลาย ศาสนาพุทธของเรานั้นเป็นศาสนาแห่งปัญญา จุดแรกแบงค์ย่อยที่ของโบสถ์เลยปิดทองลูกนิมิตฉลองโบสถ์นะครับ นี่แหละครับถ้าเราไม่เข้าใจ ก็จะแนะนำให้เป็นขั้นเป็นตอนให้พี่น้องได้เข้าใจวิธีการทำบุญ ว่าพี่น้องเข้าใจวิธีการทำบุญแล้วก็ช่วยกันจำไว้ ไปบอกลูกบอกหลานบอกบริวารของเราว่า ถ้าเราไปงานปิดทองลูกนิมิตนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาเนี่ย ครับผูกสองฝั่งเลยก็ได้จ้ะตรงนี้ก็สะดวกดี ขอให้สองห่อหรือพี่จะไปผูกใบสีมา มีค่ะมีอยู่ด้านข้างในเต็นท์นะข้างโบสถ์ก็ได้ท่านในเต็นท์นะครับเต็นท์ฝั่งโน้นเนี่ยเดินชั้นล่างเนี่ยครับเดินรอบๆไปมีที่ผูกใบสีมาผูกหรือยังอ่ะเดี๋ยวไปผูกตรงโน้นเอาใบโพเงินโพทองก็ปักตรงนี้ก็ก่อนก็จะมีที่ปักอยู่ตรงนี้ถ้าเราถือไปแล้วเดี๋ยวจะไม่มีที่ปัก เดี๋ยวลืมจ้ะเดี๋ยวลืม ซึ่งประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา เขาเรียกว่าไตรสิกขา นะครับเมื่อศึกษาแล้วก็ปฏิบัติในไตรสิกขานั้นเพื่อเป็นการขัดเกลา นะครับขัดเกลาจิตของเรานั้นนะครับให้เกิดความรู้ให้เกิดความเข้าใจ ตามหลักความเป็นจริงของสรรพสิ่ง หรือว่าสภาวะธรรมในโลกนี้ ความจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับให้เราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะเกิดผลจากการที่เราปฏิบัติก็คือ ซึ่งเป็นอดีตนะครับพระมหาเถระ ที่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ใครก็ตามนะครับที่ได้พบ กับหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่เสากันตะสีโลนั้นจะให้ภาวนาพุทโธ นะครับลำดับแรกไม่ต้องทำอะไรให้ภาวนาพุทโธ นะครับคนอีสานในสมัยนั้นบอกว่า ให้ภาวนาพุทโธแล้วได้อย่างว่าอย่างนั้นพุทโธไม่ได้ท่านจะไปสอนต่อ ว่าอย่างนั้นนะครับ อ้าวโรงทานกระเพาะปลามาแล้ว นะครับพี่น้องบอกอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ด้านหลังโบสถ์เลยอาจารย์อยู่ด้านหลังโบสถ์ข้ามไปทางหลังโบสถ์แล้วนะครับจะมีสะพานข้ามไป ก็จะเป็นโรงทานนะครับมีอาหารไว้บริการท่าน บางคนบางท่านมาแล้วนะครับมองหาร้านค้าร้านขาย อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอยากจะกินปลาหมึกย่างอยากจะกินลูกชิ้นทอดไม่มีครับไม่มีเพราะในงานนี้เราไม่ได้จัดร้านค้า นะครับไม่ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องที่จะมาค้ามาขายในบริเวณงานนี้นะครับแต่ก็มีเจ้าภาพโรงทานนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมา เพราะฉะนั้นพี่น้องบางคนบางแถวนั้น พี่น้องก็เข้าใจในวิธีการทำบุญ
ก็ได้อันนี้มานะคะแล้วก็จะได้ สายสิญจน์นะเขาเป็นว่าน
เลือกดูเลือกทำเอาตามแต่อัธยาศัย เหมือนกับเราเดินทางเข้าไปในถนนคนเดินหรือว่าตลาดคนเดิน ก็จะมีนะครับสินค้าต่างๆตั้งเรียงรายไว้มากมาย เราก็ไปจัดซื้อจัดหาได้ แต่เรามาที่วัดป่าเจริญราษฎร์แห่งนี้ มีแต่เต็นท์กองบุญ